สวัสดีครับพี่น้องนะครับ มื้อนี้รวมพลแต่ว่าบ่ครบครับผม ขาดเซียนร่องขาดอาจารย์สมพร มื้อนี้ ก็ยังไดบุนี่พี่น้องเบิ่งนี่
สวัสดีครับฝนตกปันหน้าบ่ได้
ฟังเอาฝนตกลงหน้าบ่ได้เลยสิพาหมู่ไปต่อนกบานนี่
ท่านตัว
ได้โอกาส เอาอันนี้ก็อีกเซียนหนึ่งครับ เซียนมอสเซียนมอส แต่ก่อนก็ไปนำกันสุขภาพบ่ค่อยดีบานนี้นาอ้วนท้วนสมบูรณ์ขึ้นแล้วไปได้ ทีมงาน อันนี้คือเขา <laughs> หน้าเฒ่าๆเหี่ยวๆไปนำกันก็ไปน้อยสองคน
ฝนตกค่ำวัน
ฝนตกค่ำ <laughs> นี่ครับ สารถี อากาศมืดครึ้มคือเก่าครับพี่น้องจักสิเป็นจังไดดอกหรือสิซ้ำไปเล่น ขึ้นรถแล้วลุงน้อง เอายังไดกับพบพ่อกันพุ่นละอยู่ป่าพุ่นละจักสิไปไม้ใดดอกครับ สภาพอากาศเดี๋ยวนี้มืดครึ้มคือเก่า เดี๋ยวผมบนกผมขึ้นรถก่อน พุ่นหยอกกันครับหลานสาวพุ่นอยู่พุ่นครับพุ่น เอาครับอาจารย์พี่น้องครับ มาหอดไม้แล้วครับ ไม้อยู่บ้านบ่อศิลาหมองเคยมาเคยหมานนะครับ มื้อนี้มาสี่คน อันนาเก่าๆแห้งๆนี่เห็นกันทุกมื้อ เอา มื้อนี้มาสี่ต่อครับ เบิ่งว่าสิเป็นแนวใด สิมีนกต่อเข้ามาโอ้นกป่ามาไก่บ่ นี่แหละครับบุ้งนี่แหละเขาเจ้าผายเขาแล้วล็อกนี่ทางนี้เป็นโน่นป่าอ้อย ฟังทางเทิงนี่ก็เป็นสวนยางครึ้มแดดมื้อตอนนี้แดดออกจักน้อยครับ อันนี้บ่เฮ็ดหยังเด้อพี่น้องเด้อ อันแต่ว่าจอดมับ เข่ากับน้ำนี่ให้กินก่อนเลยครับ
เอามันมีปากเนาะครับ
บ้านนี้นกบ่ปากพี่น้องบ้านนี้เอาไปใส่น่ะ
มันอิ่ม
มันอิ่มมันนอนอย่างเดียวครับเนี่ย จมไอ้นกบ้านนี้โอ้ย เอา มันจุก หาหมองใส่ก่อนครับอาจารย์ พี่น้องพากันย้ายมาใหม่สองครับมาพักอยู่นี่ พอดีเสี้ยนล่องออกมาสมทบนั่นครับเสี้ยนล่องครับผม
ครับครับ
อยากย้อนแสงแน่ บ้านนี้ เจ้าเพชรชนแดนผมใส่ไว้ผุนครับ มีได้ยินเสียงคู่กอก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 สองสามยก เสี้ยนล่องก็ใส่ไว้ผุนกับเสี้ยนมอด เสี้ยนล่องไปเบิ้งซองกล้องเบิ้งว่าถือกว่าซั่น
ถือครับ
บ่ตัวตัว
บ่ตัวดิผมยังหนาวมันหยันนะ
บ่
ยัง
เดี๋ยวครับสิให้เสี้ยนล่องออกไป เอามาให้เลยครับผมสินั่งอยู่เถียงพี่ละใส่ ลุงน้องคนหนุ่มก่อน เอาไปเอามาเบิ้งบัด เอาพี่น้องมาแล้วครับเสี้ยนล่อง
เรียบร้อย
สิตัวบ่ตัว มาโอ้ยเอาผ้าไปห่อนกกับซ้ำบ่ห่อตัวนั้นนี่ เอาผ้าไปห่อนกแนวใดซ้ำบ่ห่อตัวนี่ เรียบร้อยครับ เฉลยเจ้าเพชรชนแดนครับแต้มแรก
นกตาบอด
ของทีมงานมามื้อนี้
นกตาบอดใช่ปะ
มีแต่นกตาบอดว่าซั่นเชียนหล่องว่า
โอ้ย
เอ้ยนี่ครับเจ้าเพชรชนแดน
เอาแกะ
แต้มร่วมเป็นแต้มที่8ครับจะฝึกเพิ่นมาครับท่านตัว เดี๋ยว ให้เซียนลองปลดให้ครับอาจารย์ พี่น้อง โอ้ยเอาให้ไปปลดเอานกลงมาให้กับซ้ำเอาไปห่อซ้ำบ่ห่อเนาะ
อ๋อเรียกหัวอยู่เนาะ
เอาปลดก่อนเด้อครับ เอามื้อนี้
ไปครับ
หมานอยู่ครับ
นี่คลิปแล้วครับ
ท่านร่องผ้ามาครับ มื้อนี้หมานอยู่ ก็รอมื้อแรงจังสรุปคลิปอีกทีนึงเนาะพี่น้องเนาะ
มี
เนี่ยครับมา
จด
เสี้ยนใหญ่เพิ่นกำลังอันนี้ให้ตื้อเสียล่องนะ ให้กำลังใจผู้ที่ยังบ่ได้เด้อครับบาทนี้
ไปซะเหรอ
เอ้ย ครับพี่น้องครับบ้านที่พากันอวยเมื่อครับ คำมาเทียมล่าผ้าจากครับ พากันมามื้อนี้ กับฝนบ่ตกครับมื้อนี้อากาศดีอยู่ครับ พุ่น ตะเว้นครับ กำลังสิรับ ป่าไม้ ก็รอท่านรองรอทีมงานเพิ่นไปเก็บนก นะครับ เพื่อจะเดินทางกลับเนาะ สิหมานบ่หมานครับ เอาเซียนรองมาสมทบเป็นไดเซียน
ประมาณครับประมาณแห้วแห้ว
เฮ้วมีนกเขาห่วมบ่
มีครับ
บ่เหยียบบ่
บ่เหยียบ
นั่งเฝ้าเลย
นั่งฟังลำ
โอ้ย เป็นยังไงลูกเพ่
บ่หมานครับ
โอ้ย บ่อยากได้ยินคำนี้ว่าซั่น FC เพิ่นว่า
เขาใช้เหี้ยวเนาะ
บ้านเปลี่ยนชื่อใหม่พี่น้องสิเปลี่ยนชื่อแนวใดให้เราพี่น้องคอมเมนต์มานี่เด้อ สายแห้วมานี่3 ปี 4 ปีแล้ว
จอบอนซะ
บ้านนี้เอื้อนพญทุ่นจอบบอนบ่ จอบก็สิมีแต่จอบอยู่หั่นละบานบ่ได้ก็อุกอีกล่ะ
สายเหี้ยว
ให้ FC เพิ่น
เดี๋ยวได้เนาะสายเหี้ยวเราเพิ่นยังรู้จักดีแล้ว
บ่
สายยาประจำตำแหน่ง
โอ้คันบ่นี่เลยเขาเจ้ามันสิลืมไล่ไอ้สายยาเนาะ เอา เป็นไดเซียนมอด
บ่ได้ครับ
ได้รุ่นบ่บัดนี้
ได้รุ่นอยู่ครับ
โอ้ เป็นบักเสียงน้อยคู่อ่างเขาย่างดี
แม่นครับ
มือหน้าจังมาแก้มือใหม่เฮา รอเบิ่งท่านรองครับ เป็นแนวใด เซียนร่องออกมาสมทบกับทีมรถไถไปทุ่งนาพุ่นพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้6 โมงแลงแล้วสิกลับขึ้นไปรถไถระยะทางเมื่อบ้านกะ สิบ่แปร20 โลพุ่นบ่ครับ บ้านบ่อศิลาตำบลบ้านจันทน์อำเภอบันดุงอุดรครับ อ้าวมาแล้วครับท่านรองครับเป็นไงครับมื้อนี้พาหมู่มา
<laughs> มานำสายแห้ว
มานำสายแห้ว
ไปใส่แห้วบ่เลยบัดนี้
เลยเอาน้ำสายแห้วไป
เออบ่ได้มา นำผู้ใหญ่น้อยครับมื้อนี้
บ่ได้มานำผู้ใหญ่น้อยว่าซั่น
สายแห้ว
โอ้ย สร้างว่าเนาะ เอาพี่น้อง ก็สิได้แต้มเดียวนั่นล่ะครับนั่น
หมานครับ หมาน
เออ หมานอยู่
ตาบอดครับ ตาบอด
เออ ก็ใครก็บ่ได้ เซียนรองมาลงตาบอดว่าซั่น เฉลยเจ้าเพชรชนแดนครับ มื้อนี้ผู้ใหญ่น้อยเป็นพระเอกผู้เดียวเด้อ
พระท่าน
<laughs> เป็นท่านอยู่ บ่ทันได้เป็นพระท่าน
พอแล้ว
เอาจังซั่น ผมพร้อมทีมงานเนาะ อิสานบ้าน ผู้ใหญ่น้อย ขออำลาพาจากพี่น้องเอฟซีสู่คู่สู่คนครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
ครับ ครับ
เออ นี่ครับ
ครับ
ไปละครับ บ้านนี้ เมือบ้านเด้อนางเด้อ มื้อนี้ไข่ยกคำแล้ว บ้านนี้ก็ร่วมพ้นกันยากอีกเติบอยู่เด้อครับ ส่วนท่านรองครับ เซียนร่องทิดไถนาแล้ว จังว่ากันอีกครับ